สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับประเด็นสมาชิกใหม่กลุ่มหมวกฟางที่ว่าในตอนนี้อาจารย์โนดะเขานั้นกำลังบอกใบ้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลังจากนี้นะว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยกำลังจะได้ลูกเรือคนใหม่คนที่สิบหรือไม่ เพราะว่าจากเนื้อหาและก็เรื่องเล่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีเหล่าผู้คนที่เป็นตัวเต็งและก็มีโอกาสที่จะเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางหลายคนใช่ไหมฮะ แต่ว่าผู้คนเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นตัวเต็งแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายพวกเขานั้นก็จะมีเหตุผลและก็เรื่องเล่าบางอย่างที่ทำให้พวกเขาทุกคนนั้นไม่ได้เป็นสมาชิกใหม่กลุ่มหมวกฟางซึ่งในตอนนี้ที่กลุ่มหมวกฟางได้เข้าภาคเอลบาฟเนี่ยมันก็จะมีโอกาสน้อยมากที่กลุ่มหมวกฟางนะฮะจะได้รับสมาชิกใหม่ในภาคนี้เพราะในภาคนี้เนี่ยมันคือเกาะคนยักษ์ซึ่งก็แน่นอนนะว่าเหล่าคนยักษ์พวกเขานั้นตัวใหญ่เกินไปที่จะขึ้นเรือกลุ่มหมวกฟางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้โอกาสที่กลุ่มหมวกฟางจะได้รับสมาชิกใหม่ที่อยู่ที่เอลบาฟมันมีโอกาสที่มันน้อยถึงน้อยมากเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวของหนังสือพิมพ์ที่ไม่ได้มีการอัปเดตข่าวของดอลลี่และก็โบกี้ซึ่งในข่าวหนังสือพิมพ์นั้นมันก็จะมีเรื่องราวที่เราได้เห็นนะว่ารูปของลูฟี่ที่มันอยู่ในข่าวหนังสือพิมพ์ในตอนนั้นเนี่ยมันมีเครื่องหมายกากบาทซึ่งมันคือสัญลักษณ์ที่วิวีเธอนั้นส่งมาหากลุ่มหมวกฟางซึ่งนั่นก็เพราะว่าที่ภาคลาบาต้าเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ที่วิวีและกลุ่มหมวกฟางนั้นใช้กันในภาคนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่วิวีนั้นส่งสัญญาณนี้มาเนี่ยมันก็น่าจะมีความหมายอะไรบางอย่างซึ่งมันอาจจะเป็นการบอกกลุ่มหมวกฟางนะว่าในตอนนี้เธอเนี่ยต้องการความช่วยเหลือและแม้กระทั่งเป็นการบอกว่าเธอเนี่ยปลอดภัยแล้วก็อยู่กับบิ๊กนิวมอร์แกนก็เป็นได้นะฮะแต่ว่าเครื่องหมายกากบาทเนี่ยมันน่าสนใจนะว่าอาจารย์โนดะเขานั้นจะใช้เรื่องเล่าเกี่ยวกับวีวีเป็นตัวเชื่อมโยงและก็เป็นคำใบ้หรือเปล่านะว่าหลังจากนี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยกำลังจะมีลูกเรือคนที่สิบซึ่งมันคือคำพูดของลูฟี่ที่เขานั้นบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะมีลูกเรือสักสิบคนในตอนที่เขาออกเดินทางซึ่งเครื่องหมายกากบาทโลตัว เอ็กซ์ เนี่ยมันมีความหมายหนึ่งอย่างนั่นคือเลขสิบซึ่งนี่มันจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าอาจารย์โนดะเขานั้นตั้งใจใช้เป็นคำใบ้ที่บอกนะว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟกลุ่มหมวกฟางนั้นจะได้ลูกเรือคนที่สิบในภาคนี้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดนี่เป็นคำใบ้จริงเนี่ยมันก็จะน่าสนใจนะว่าในเนื้อหาในภาคเอลบาฟเกาะที่มีแต่คนยักษ์นั้นจะมีลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางอยู่ได้ไงใช่ไหมฮะเพราะว่าเกาะคนยักษ์เนี่ยมันมีเรื่องเล่าที่บอกนะพวกเขาห้ามไม่ให้คนภายนอกนั้นเข้ามาใช่ไหมฮะแต่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดเราก็กลับได้เห็นนะว่าที่เอลบาฟมันมีคนธรรมดาที่เหมือนจะเป็นลูกน้องของโลกิและแถมแชงที่เป็นคนธรรมดาเนี่ยเขานั้นก็ยังสามารถเข้าไปในเกาะได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่เอลบาฟมันอาจจะมีคนธรรมดาหรือคนจากเผ่าอื่นที่อยู่ที่เอลบาฟก็เป็นได้ใช่ไหมฮะ และนั่นก็เลยน่าสนใจนะที่เอลบาฟเนี่ยมันจะมีตัวละครตัวใหม่ที่เขานั้นจะได้กลายเป็นลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมนะที่เอลบาฟเนี่ยก่อนหน้านี้นั้นมีการพูดทางเกี่ยวกับคนปริศนาไว้ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขานั้นเป็นใครแล้วก็มาล่อกลุ่มหมวกฟางทำไมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แน่นะคนคนนั้นเขาน่าจะเฝ้ารอกลุ่มหมวกฟางเพราะว่าเขาน่าจะอยากเข้าร่วมเดินทางกับพวกลูฟี่หลังจากนี้ก็เป็นได้ แล้วก็อย่าลืมนะว่าในตอนนี้บนเรือของกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันมีตัวละครที่น่าสนใจถึงสองคนนะฮะนั่นก็คือบอนนี่และก็ลิลิธที่พวกเธอทั้งคู่นั้นก็จะมีโอกาสเหมือนกันที่หลังจากจบภาคเอลบาพวกเธอสองคนเนี่ยอาจจะได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกใหม่กลุ่มหมวกฟางก็เป็นได้เพราะว่าบอนนี่เธอนั้นเข้ากับกลุ่มหมวกฟางได้เป็นอย่างดีแถมเธอเนี่ยก็ยังสามารถเลียนแบบความสามารถพลังนิกะซึ่งมันทำให้เธอนั้นสามารถเข้าร่วมการต่อสู้กับพวกลูฟี่ได้หลังจากนี้แถมบอนนี่ที่เป็นเด็กเนี่ยเธอนั้นก็ยังสามารถเข้าเป็นเด็กฝึกบนเรือของกลุ่มหมวกฟางได้เหมือนกันส่วนทางด้านลิลิธเธอนั้นยังมีโอกาสสูงมากเพราะในตอนนี้นะฮะเธอนั้นเป็นตัวแทนของดรเวกาพังที่ได้มาอยู่บนเรือของกลุ่มหมวกฟางและก็ได้มีการเดินทางด้วยกันและทางกลุ่มหมวกฟางในปัจจุบันเนี่ยพวกเขาเนี่ยยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่บนเรือเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเธอนั้นอาจจะเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางในตำแหน่งนี้ก็เป็นได้ และแถมลิลิธเนี่ยดูเหมือนว่าเธอนั้นจะมีความฝันที่อยากออกไปผจญภัยในโลกภายนอกเพราะฉะนั้นตัวละครของลิลิธเธอนั้นก็จะมีองค์ประกอบครบถ้วนในการที่จะได้ขึ้นเรือกลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้นั่นเองเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งความฝันหรือแม้กระทั่งการเข้ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยเธอนั้นก็จะมีคุณสมบัติพวกนี้ครบถ้วนเลยนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครนั่นคือยามาโตะที่ในตอนนี้เธอนั้นกำลังทำตามคำพูดว่าเธอนั้นอยากเดินตามรอยโอเด้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ยามาโตะเนี่ยเธอนั้นก็ได้ทำการขอขึ้นเรือกลุ่มหมวกฟางไว้แล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ายามาโตะเธอนั้นเดินทางรอบวาโนะสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ยนั่นก็หมายความว่าในตอนนั้นยามาโตะเนี่ยก็น่าจะมาขึ้นเรือกลุ่มหมวกฟางตามคำพูดเพราะฉะนั้นตัวละครของยามาโตะเนี่ยก็เลยมีโอกาสสูงมากที่เธอเนี่ยอาจจะมาขึ้นเรือกลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เนื้อเรื่องในตอนนี้น่าสนใจมากนะว่าในภาคเอลบาฟเนี่ยหลังจากเนื้อเรื่องในภาคนี้จะมีเหตุการณ์ที่ว่ากลุ่มหมวกฟางพวกเขาเนี่ยจะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่หลังจากนี้หรือเปล่า เพราะว่าก็จะมีบางคนที่บอกว่าโลกีเนี่ยเขานั้นจะมีโอกาสไปรู้เรื่องกลุ่มหมวกฟางหรือไม่ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะว่าขนาดตัวคนยักษ์พวกเขานั้นไม่สามารถขึ้นเรือกลุ่มหมวกฟางได้อยู่แล้วยกเว้นแต่ว่าจะมีความสามารถและพลังในการย่อขยายตัวอะไรพวกนี้ซึ่งถ้าเกิดมีความสามารถแบบนั้นเนี่ยในตอนนั้นการที่จะมีสมาชิกใหม่เป็นคนยักษ์มันก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่มันยากลำบากอะไรขนาดนั้นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันว่าหลังจากนี้เนี่ยกลุ่มหมวกฟางนั้นจะมีสมาชิกใหม่ในภาคเอลบาหรือเปล่าอย่างไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ